ต่อกันที่จังหวัดหนองคายนะคะ องคมนตรีค่ะ ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ได้ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อจังหวัดหนองคาย เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรค และร่วมหาแนวทางในการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชค่ะ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรค และร่วมหาแนวทางในการพัฒนาโรงพยาบาล โดยมีนายสมภพสมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายแพทย์สุรพงษ์พดุงเวียง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย แพทย์หญิงพรณีพรวัฒนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ พร้อมหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและบรรยายสรุปข้อมูลค่ะ
องคมนตรีได้เยี่ยมชมผลการดำเนินงานกิจกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อร่วมกับเทศบาลเมืองท่าบ่อในโครงการพัฒนาโรงเรียนผู้สูงอายุและยังเป็นประธานส่งมอบบ้านในโครงการต่อบ้านเติมสุขมอบถุงพระราชทานแก่ผู้สูงอายุติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ สิบ ชั้นมอบประกาศเกียรติคุณเครื่องหมายตอบแทนมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ พร้อมทั้งมอบถุงพระราชทานแก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ป่วยตามตึกต่างๆด้วย
จากนั้นได้ร่วมประชุมกับคณะผู้บริหารจังหวัดหนองคาย กระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการมูลนิธิ คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ ซึ่งปัจจุบันทางโรงพยาบาลได้มีการพัฒนาเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านการส่องกล้อง และผ่าตัดด้วยกล้องวีดิทัศน์ค่ะ ของภาคอีสานตอนบนนะคะ ซึ่งก็มีผู้ป่วยจากทั่วประเทศรวมทั้งจากประเทศเพื่อนบ้าน มารับบริการผ่าตัดด้วยกล้องเป็นจำนวนมากค่ะ